สองตาคือกันไม่ย่านนะครับ
แค่สองตานี่บ่ย่านดอก
แต่กล้องเขาใหญ่กว่ากล้องเจ้าเด้อ
ก็ช่างกล้องแล้วเหรอเนาะ ชวนกล้องได้ลูกตานี่ระวังเด้อ
ตาใหญ่กว่าได้นั่นน่ะยาย
ถือค่อยก็
ตั้งอยู่นี่
ยายลองเอากล้องตั้งไว้แล้วก็เดินไป
ตั้งไว้ก็ย่างไป
นึกว่านักข่าวจะสัมภาษณ์ยายรองที่ไหนได้นะครับ
ยายรองไปสัมภาษณ์นักข่าว
นักข่าว
ว่านักข่าวมาทำไม
ข่าวมาเห็นหยัง
ใจเด็ดมากยาย ไปกับเป็นสหายลุงพลแล้ว
ครับผม
เราไปทำบุญไป
ครับครับ
ไปกกตูม
แอนแอนคอยเรา
ทำอะไรครับ
อยากไปกกตูมดำเด้
ไปดิเอารถเข้าไปนะ
ไม่มีใครกล้าถามแต่มาดาม
ก็ไม่มีใครมาซื้ออะไรก็ปิดเลยแล้วเข้ามา
คลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
ข่าวนะ
อ๋อไปเตะ
ข่าวช่อง 8มานะครับ
ไปก็ไปสามคนเนี่ย
ครับ
ลืดเจ้าไป
เราก็นักข่าวไปแล้วครับนักข่าวไปแล้วครับก็ติดตามสถานการณ์นะครับยายจำลอง
เขาก็บอกว่ามาโทรหาลุงพลกับป้าแตนไม่ติดก็เลย มาเก็บภาพหน้าบ้าน
พี่อ้อมีโมโชสักแผ่นไหม
มีค่ะเดี๋ยวนะ โบชัวยังไม่ได้เลือกให้เนาะ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวนะคะ เอาโบชัวให้
โมโชนะ นี่ครับพี่อ้อครับ
เคลือบแล้วอันนี้
เอาครับ
ขอบคุณหมอหนุ่มเช่นกันค่ะ
อะไรทั้งวันทั้งคืน <laughs> มาดีพี่
ไว้ทั้งวันทั้งคืน
ครับแต่สั่งมีคนสั่งมาแล้วครับสั่งไปแล้ว
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ชามันที่ผ่านช่องหมอหนุ่มด้วยนะคะทุกคน
ก็ ไปน้ำหมอหนุ่มได้หลายกล่องแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าจะตัดยอดเมื่อไหร่เนาะ
ค่ะนี่แหละค่ะเดี๋ยวพี่นุ๊กน่าจะโอนตังวันนี้ค่ะ
เอาวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีคนสั่งเข้าไปหมอหนุ่มหลายคนแล้ว
โอเคขอบคุณหมอหนุ่มมาก
ครับครับน่าจะ20 กล่อง
ก็ช่วยกันนะคะลุงใกล้จะได้เงินแสนแล้วนะหมอหนุ่ม
ครับครับครับ
เพราะว่า ยอดสั่งซื้อน่ะอีกไม่เยอะแล้ว
ครับ
ถ้าตอนนี้ทุกคนช่วยกันกระตุ้นสั่งกระตุ้นซื้อเนาะ กระตุ้นยอดการขายลุงก็จะได้รับแสนที่5ไวๆนี้ค่ะ
ของหมอหนุ่ม2 วันนี้น่าจะเลย20 กว่ากล่องมาแล้วมั้ง
ครับฝาก
ใช่ครับ
ดูแล นะคะเพราะว่าทุกออเดอร์ที่หมอหนุ่มได้อะ
ครับ
ไปขึ้นที่ลุงพลเหมือนกัน
ครับ
หมอหนุ่มก็ได้ลุงพลก็ได้อะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเค เดี๋ยวพี่ออน่าจะโอนตังวันนี้เนาะหรือวันไหนก็แล้วแต่
น่าจะเป็นการ
ขอบคุณครับ
ฝ่ายบัญชีที่อยู่กรุงเทพ
อ๋อครับครับตัดยอดวันนี้หรือพรุ่งนี้ใช่ไหม
ตัดวันที่31ตัดแล้วค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ก็คือเคลียร์โอน
อ๋อโอเคครับครับมันจะขึ้นชื่ออะไรเงี้ยในบัญชีใช่ไหม ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวครับ นี่ครับอยู่ตรงปู่ปาริจิตนาคราชนะครับนี่ครับ นี่รถเก้าอี้ก็มานะครับ หมอหนุ่มก็วิ่งไม่ทันเอาถุงไว้ด้วยนะครับ <laughs> เมื่อกี้นะครับ
นอนสามชั้นบอกตาหาชั้นหนึ่งบอก เลชั้นหนึ่งมาดามชั้นหนึ่ง
นี่ มาดามเอาอะไรครับ มีอะไรมาเนาะมาดาม
เนี่ยก็ขายดิบพอดีนะคะ มาตลาด
นี่เราอยู่ตรงปู่ปริจิตนาคราชนะครับนี่ครับ
ขนาดช่วงนี้ตลาดลุงพล
นี่ตลาดลุงพลเนาะ
ไม่มี FC นะก็ยังขายดี
แม่จะซื้อไหมล่ะ ถ้าแม่ซื้อ
จะเอาลงมาโชว์หรือว่าจะเอาไว้ในรถก่อนเนี่ย
เอาไว้ในรถก่อน
อ๋อเรียกว่าลงมาโชว์ก่อน
เจ้าของยังไม่เจอเลยนะไม่รู้เจ้าของ
อ๋อนัดก๋วยเตี๋ยวเป็ดหายไปไหนเขามาส่งเนาะ
จะส่งใครครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหรอครับ
อ๋อเข้าไปนี่ครับ
มาแล้วไม่เจอ
ลงหน้าบ้านผมเลยก็ได้จ่ายยัง
ยังครับ
นี่
<laughs> พี่จิมมี่จะจ่ายก็
เขาสั่งไว้ใช่ไหม
ทั้งหมดนี่เลยเหรอ
ยายสนใจเตียงนี่บอก
อันนี้ผมมาขาย
อืม
ที่ไหน
ตัวที่เขาสั่ง
ตัวนี้1,800ครับ
เฮ้ยโอ้ยสองชั้นเลยนี่
ทำไมนั่นตัวหน่อยเดียว1,200
เดี๋ยวเขาก็มาแล้วเขาไป
สามชั้นเลยนะเนี่ย
ของผมขึ้นได้เลย
ไม่1,800นี่คือ เดียว1,200
โลโก้นี่
ไอเนี้ยอะไรไอเนี้ยคืออะไรเนี่ย
แล้วเก้าอี้มาขายเฉยครับ
ตัวเท่าไหร่เนี่ย50 บาท
เอาอีกแล้ว
ชิ้น200นะถ้าเกิดชิ้นเดียวแยกชิ้นมันจะเท่าไหร่ ใช่ไหม
คุณบรรชัยครับสวัสดีครับ คุณผิงครับสวัสดีครับ คุณสันครับ ถามอะไรมาดามครับ <laughs> ไม่ถามอะไรไปแล้วครับมาดามไปแล้วไปนู่นแล้ว
บางรอนมาอีกแล้วค่ะ
เฮ้ยทำไมตอนนั้นพี่ใช้ไม่ได้โทรศัพท์พี่มันไลฟ์ไม่ได้ทำไมมันมาปล่อยไลฟ์ได้ไม่พี่ถามจริง ทำไมมันไลฟ์ได้
สวัสดีนะครับ
มีคนดูไหมเนี่ย โอ้เป็นวิดีโอจ้า
ผมขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
มันเป็นวิดีโอที่เราเป็นไลฟ์สด
ก็ไลฟ์ได้
ไลฟ์ไม่ได้ บอกว่ามันเป็นเออพี่ไลฟ์แล้วมันใช้ไม่ได้เมื่อเช้าเนี่ย อะไรแบบนี้ไลฟ์ไม่ถ่าย
<laughs>
โทรศัพท์พี่มา
หน้ารถขาวเข้าไปที่
มีถ่ายพี่ลองมา
เดี๋ยวเขามา
จิมมี่ครับ ก็นักข่าวมานะครับนักข่าวมาก็ไม่รู้ว่าถ่ายอะไรไปถ่ายตรงบ้านลุงพลแล้วก็ถ่ายหมอหนุ่มไปด้วยมั้งครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายไปทำไมนะครับ แล้วก็ แม่คำใสเพิ่งมานะครับ ทุกคนก็ถ่ายกันนะครับต้นอ่อนรัตนาถ่าย นะครับใครสนใจ มาดีพีก็เชิญนะครับ ครับ
ผมสนใจมาดีพีครับ
มาดีพีเลยครับ นี่ครับ ใครสนใจ
มานี่มาจะถามจะบอก
ครับ นี่
เร็ว
นี่ครับ
เขาบอกว่าใครสนใจมาดิพีทผมสนใจมาดิพีท
เอาอะไรครับสนใจมาที่พีนะ
FC สนใจมาที่พีทเหรอคะ
ครับ
เขา ตกไปคำหนึ่ง ใครสนใจสามมาดิพีท
สาวมาดิพีท คนสวยอยู่แล้วครับนี่คนสวย
ลุงจิมจะขายหนูอยู่เรื่อยเลย
ครับ
ถ้าต้นอ้อเผลอไม่ได้เนอะลุง
ไม่ได้ครับ
มีค่ะ
จะไม่ได้
มีด้วย
รุ่นนี้ไม่ต้องเก็บไปทางไปหาเลย
มีค่ะมาเลยค่ะมาเก็บเอาปลายทางเลยค่ะมาเก็บเอาที่กกอก
เดี๋ยวร้องเพลงโชว์สักหนึ่งเพลงก็
กัปตันพร้อม กัปตันพร้อมไหมคะพร้อมที่จะคอขาดหรือยัง
เงินน้อยอยู่
จักผีกัปตันจักผีต้นอ้อเด้อไผที่คอขาดก่อนกันเด้อ
คุณปิ่น
อ๋อผมพร้อมคอขาด
คุณปิ่น คุณปิ่นทวนนะครับสวัสดีครับ คุณกุหลาบครับ คุณบรรชัยสวัสดีครับ
แน่
คุณผิงเชียงงามสวัสดีครับ คุณสันครับ นะครับไปหมดแล้วครับ
โอเคเนาะประมาณนี้เนาะพี่หมอหนุ่มเนาะ
ครับ เดี๋ยวพี่กัปตัน
ครับ
พี่กัปตันจะออกช่อง8กับหมอหนุ่มครับ มีประเด็นอะไรครับ น้องเด็กลงแล้วครับ ลงแล้วนะ ฮะเก้าอี้ลงแล้วครับ ลงหน้าบ้านกกอกหน้าปู่ปาริจิตนาคราชนี่ครับ ลงแล้วครับ เก้าอี้ของใครก็ไม่รู้นะครับผมพี่นาก๋วยเตี๋ยวเป็ดหรือเปล่าเนาะ นี่ครับ
เดี๋ยวเป็ดสั่ง นักเป็ดสั่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ซ่อนอยู่นะหมอหนุ่มไปลงทำไมอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลอ๋อเดี๋ยวผมลบให้ครับ
ไม่ต้องลบครับซ่อนไปครับ
โอเคครับครับ ผมไม่รู้ผม <laughs> คิดว่าเขาลงกันทั้งนั้นไงครับขอโทษครับ
ไม่มีใครลงครับไม่มีใครลงสักคนเลย
อ๋อผมขอโทษครับขอโทษครับเดี๋ยวผมลบไปเลยครับ
ซ่อนให้หน่อยซ่อนให้หน่อยไม่ต้องลบหรอกซ่อนไว้
อ๋อโอเคครับครับครับ
ซ่อนอะไร
ฮะ
ซ่อนเรื่องอะไร
พี่บ่าวต้นบอกให้ลบครับเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน
ลบเรื่องอะไรครับ
ไอ้ที่ รถมันชนนะเนาะเพลินผมไม่รู้เนาะเพราะว่าตอนนั้นไลฟ์สดกันอยู่เนาะแล้วก็ถ่ายกันว่าผมลงเนาะ เขาบอกอันนั้นแหละ
รถเก
รถที่ชนกัน3-4 คันน่ะ ที่ชนที่รถ2 คันน่ะที่แซงอ่ะ ชนกับรถสีขาว เขาโทรมาบอกให้ลบหน่อยลบได้ครับเขาบอกไม่ต้องลบครับซ่อนหน่อย <laughs> เอาไงแน่ ครับ เขาบอกไม่มีใครลงหมอหนุ่มลงคนเดียวอ๋อเหรอ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะ ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไป ลบให้พี่บ่าวต้นก่อนนะครับ คลิปครับเดี๋ยวหาคลิปพี่บ่าวต้นก่อนนะครับ อยู่ตรงไหนเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับหาคลิปก่อน สวัสดีทุกท่านนะครับ
ไม่ได้ขายหมูแล้ววันนี้ โอ้รวยแล้วเลิก
นี่อยู่ตรงหน้าปู่ปริจิตรนาคราชนะครับ
ท่านหมูลาพักร้อน
ร้อน โอ้ย
ก็สดๆตรงนี้เลยนะคะ ก็รูสดๆเลย รถขายหมูมาไม่ใช่เหรอเช้า
โอ้แล้ว